เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมพ่อกอปีไก่เกอร์นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Zenless Zone Zero นะครับวันนี้ลิ้นพันนิดหนึ่ง <laughs> นะครับผมวันนี้นะฮะก็นะครับอาจจะลงช้าไปนิดนึงนะครับก็มีอัปเดตนะครับตัวละครใหม่นะครับนั่นก็คือ นะฮะไลเตอร์นั่นเองนะครับตัวละคร stun นะครับที่ stun จนคิดว่ามอนน่าจะหลับนะครับ <laughs> ก็คือแบบต่อยทีนะคือนึกว่ามอนหลับเลยนะครับแบบว่า <laughs> KO ในความรู้สึกของผม <laughs> นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เล่นง่ายมากนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูด topic เรื่องอะไรนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ UID ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ www.goldentermgame.com หรือ line @goldentermgame.com แอดมินดูแล 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
เปิดดีไหมนะครับเปิดดีไหมหรือว่าเราควรจะข้ามนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับไลเตอร์เนี่ยเอาจริงๆนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมีความน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่า ก็เป็นตัวละครที่อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นตัวละครที่ทำให้ monster นะครับติด stun ได้ไวนะครับแล้วก็ล้มนานแล้วก็มี debuff นะครับทำให้ ตัวละครอื่นๆของเราในทีมเนี่ยตีแรงขึ้นรวมถึงตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า มีความสามารถในการเพิ่มความเสียหายธาตุไฟนะครับแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ซึ่งมันไปด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้แหละนะ <laughs> ไปด้วยกันได้ไงไม่รู้แหละแต่ว่านั่นแหละครับก็คือกลายเป็นว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะมีความสามารถที่ เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเล่นคู่กับไลเตอร์นะครับซึ่ง ผมก็เลยมองว่า นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเปิดไลเตอร์เนี่ย หมายความว่าเราจะต้องเล่นทีม main เป็นทีมไฟนะครับบวกกับทีมน้ำแข็งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าพูดถึง patch ปัจจุบันเนี่ย patch ปัจจุบันนะครับรวมตัวละครที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย ตัวที่เป็นตัวละครไฟเนี่ย ก็จะมี ถ้าเป็นตัวระดับ S นะถ้าเป็นตัวระดับ S เนี่ยก็จะมีโคเรด้านะครับมีโซเยอร์ S11 นะครับแล้วก็ มีในส่วนของ เบอร์นิสนะครับเบอร์นิสแล้วก็จะมีธาตุน้ำแข็งอย่าง เอลเลนนะครับหรือว่าน้องหลามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครอย่าง ไลเตอร์เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ควรจะเล่นคู่กับตัวพวกนี้นะครับซึ่งแต่เราตัดโคเรด้าไปเลยเพราะว่าโคเรด้าเนี่ยเขาเป็นตัว stun เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเล่นเนี่ยก็เอามาเล่นเอาในส่วนของไลเตอร์เนี่ยมาเล่นคู่กับโซเยอร์11นะครับหรือว่าไม่แน่ก็เบอร์นิสนะครับซึ่งความสามารถของไลเตอร์เองเนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถแค่ทำให้มอนติดเขาเรียกว่าไงติดสถานะต่างๆหรือทำให้ล้มอย่างเดียวหรือติด debuff อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็มีความสามารถในการแปะธาตุเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยความที่การโจมตีนะครับการปล่อยหมัดรัวโอรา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 ใส่เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยตีเป็นธาตุไฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมลองทดสอบมานะครับ ถึงแม้ค่าควบคุม Anomaly จะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ฮิตของการตีเป็นธาตุไฟมันบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงแปะธาตุได้ค่อนข้างบ่อย พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้บ่อยเท่ากับตัว Anomaly อย่างพวก Burnice หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวของ Lighter เองเนี่ยก็แปะได้นะครับ ถือว่าแปะได้เลยอ่ะ ก็อย่างน้อยก็สามารถทำให้ monster ติดล้มได้นะครับ แล้วก็ทำหลอดครึ่งหนึ่งหรืออาจจะทำติด burn ก่อนที่ monster จะล้มได้เลยนะครับ หรือมอนอาจจะล้มก่อนติด burn แต่ว่าได้สถานะ burn ประมาณครึ่งหลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้าง work นะ แต่ข้อจำกัดของการเล่นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ เราไม่สามารถเอาไปเล่นคู่กับพวกทีมไก่หรือว่าทีมอื่นๆได้นะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดของมันเนี่ยต้องเอามาเล่นคู่กับทีมไฟกับทีมน้ำแข็งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ธาตุที่สำคัญที่จะเอามาเล่นคู่กับไลเตอร์เนี่ยก็มีน้อยนะครับแต่ธาตุไฟเนี่ยอาจจะมีเยอะหน่อย แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเบอร์นิชนะครับ ก็ ในส่วนของโซเยอร์ 11 หรือ S11 เนี่ยก็อาจจะมีกันนะครับ ทีนี้ พอผมพูดถึงตรงนี้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าคนที่เปิดเอายานากิมา ในตู้ที่แล้วเนี่ย ในความคิดของผมผมรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการไลเตอร์นะครับ เขาไม่ต้องการไลเตอร์ เพราะว่า ไลเตอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้เอื้ออะไรให้กับธาตุไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่ได้เอื้ออะไรให้กับธาตุไฟฟ้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถเล่นกับธาตุไฟฟ้าได้นะครับ ยกเว้นแค่ลีน่าตัวเดียว
One,
ที่เล่นคู่ด้วยกันได้
two,
เพราะว่าเอามาลด เกราะ
all accounted for.
นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ combo ขนาดนั้นอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของเอลเลน เพราะว่าเอลเลนกับ S11 เนี่ย
Awaiting further instructions.
S11 เนี่ยเขามีความสามารถในการ มอนล้ม ยิ่งมอนล้มเนี่ยยิ่งตีแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามอนมันล้ม นะครับ โดยไลเตอร์เนี่ย stun ให้ใช่ไหมแล้วก็ติดไฟด้วยการโจมตีของโซเยอร์ก็ติดไฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะสร้างมาเพื่อ combo กับโซเยอร์โดยเฉพาะนะ เพราะว่าโซเยอร์เขามี passive ในการซ้ำมอนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราพูดใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตัวที่น่าสนใจที่สุดที่จะเอาเล่นคู่กับไลเตอร์เนี่ยมันก็มีแค่โซเยอร์ถูกไหม สำหรับใครที่ไม่ได้เป็น main โซเยอร์นะครับ หรือว่าไม่ได้มี main ทีมไฟจ๋าขนาดนั้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าข้ามดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง ตัวไลเตอร์กับอนาคตนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตัวไลเตอร์เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อเล่นกับธาตุตัวเองนะครับ แล้วก็เล่นกับธาตุน้ำแข็ง พอทีนี้พอเรารู้ว่าเขาเล่นกับธาตุน้ำแข็งใช่ไหมครับ ซึ่ง เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย ในส่วนของตัวละครใหม่ที่จะมาใน 1.4 เนี่ยจะมีตัวละครธาตุน้ำแข็ง 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครธาตุ ไฟฟ้าอีก 1 ตัวนะครับที่จะเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามองถึงอนาคตว่าตัวของไลเตอร์จะมีประสิทธิภาพ แล้วก็ ดีในอนาคตไหมนะครับสำหรับ 1.4 ขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการ rerun ตัวเอลเลนหรือน้องหลามขึ้นมาเนี่ยผมก็มองว่าไลเตอร์ก็สามารถที่จะเก็บสะสมเอาไว้ได้เพื่อไปเปิดน้องหลามในอนาคตนะครับหรือสำหรับใครที่มีน้องหลามอยู่แล้วนะครับ เป็น M0 อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า อยากได้ตัวที่เอามาเล่นคู่กันนะครับก็เราก็จะได้ตัว stun เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอาเอลเลนเนี่ยไป combo คู่กับโซคาคุนะครับ ธาตุเดียวกันนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะได้2น้ำแข็ง1ไฟถูกไหม แต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูก่อนว่า passive ของตัวของไลเตอร์เนี่ยเขาต้องการธาตุอะไรหรือต้องการอะไรนะครับ เขาต้องการแค่โจมตีรุนแรงเลยนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่า combo ได้ง่ายอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาต้องการโจมตีรุนแรงเนี่ยก็หมายความว่าเรามีเอลเลน1ตัวใช่ไหมเรามีไลเตอร์ใช่ไหมครับแล้วเราก็ใช้โซคาคุได้ถูกไหมครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า <coughs> ตัวละครใหม่อย่างมิยาบิที่ใช้ความสามารถของธาตุน้ำแข็งเนี่ยเขามีความสามารถเป็นธาตุน้ำแข็ง ไม่ได้เป็นธาตุพิเศษหรือเป็นธาตุอื่นนะครับถ้าเขาเอื้อให้กับธาตุน้ำแข็งเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นไลเตอร์มิยาบิ เอลเลนอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นตัว on-field แย่งกันหรือเปล่านะในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าถ้าเรามีเอลเลนอยู่แล้วการที่เราใส่มิยาบิเข้ามาอีกเนี่ย บางที buff มันอาจจะไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่โซคาคุเข้ามาเนี่ย โซคาคุเนี่ยเขา boost damage ทีมได้นะครับแล้วก็ตัวของไลเตอร์เนี่ยเขาก็บวก damage ให้กับทีมด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้รับผลประโยชน์แบบเต็มที่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเอลเลนนะครับหรือน้องหลามนั่นเองก็ได้รับผลประโยชน์ในการโจมตี monster นานก็เรียกว่าแรงขึ้นนะครับคีก็แรงอะไรก็แรงขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าความสามารถของไลเตอร์ทำให้มอนล้มนานด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ช่องที่น่าสนใจเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกโซคาคุไลเตอร์นะครับแล้วก็ตัวโจมตีรุนแรงเนี่ยก็ อาจจะเป็นในส่วนของเอลเลนแต่ว่าทีเนี้ย ถ้าเรามาพูดถึง 1.4 ต่อก็คือตัวของมิยาบิเองเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโจมตีรุนแรงถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะ การที่เราจะใส่โซคาคุเข้ามามันก็ไม่ได้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใส่ตัวของเอลเลนเข้ามานะครับเพื่อที่จะ เอามา combo คู่กับไลเตอร์นะครับเอลเลน combo คู่ไลเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวของมิยาบิเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า passive ต้องการธาตุอะไรหรือว่าต้องการอะไรนะครับอาจจะต้องการน้ำแข็งด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ พอเรามาคิดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดไลเตอร์แล้วกะเอามา combo คู่กับมิยาบิในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันก็ ค่อนข้างทำได้ยากอยู่นะครับ ค่อนข้างทำได้ยากอยู่แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นั่นแหละแต่ว่าก็เราก็ไม่รู้ว่า passive เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันใน patch ต่อไปกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับแต่ว่า combo ที่ผมคิดได้หนึ่งอย่างก็คือไลเตอร์เอลเลนแล้วก็ ตัวของโซคาคุนะครับได้แน่นอนอันนี้เล่นได้แน่นอนนะครับแล้วก็การันตีเลยนะครับว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็เล่นง่ายโคตรๆนะครับตัวของเอลเลนเองก็ไม่ได้เล่นยากโซคาคุก็ไม่ได้เล่นยากนะครับแล้วก็ตัวของไลเตอร์เนี่ยก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะครับแถมไม่พอเนี่ยไลเตอร์ก็ยังเอาไป combo คู่กับในส่วนของ S11 ได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปเล่นคู่กับพวกตัวละครต่างๆที่เป็นธาตุไฟในอนาคต ได้อีกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีเอลเลนนะครับก็น่าจะเหมาะกับการเปิดไลเตอร์นะครับหรือว่า ถ้าไม่อยากเปิดไลเตอร์นะครับก็เก็บตัวของโลเอาไว้นะครับแล้วก็รอ rerun เอลเลนนะครับมาทำแบบ M2 M1 อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าก็น่าจะ work นะครับอันนี้คือในส่วนตัวของผมนะความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับการวิเคราะห์บทนี้นะก็ฟังกันเพลินๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับว่า ในการตัดสินใจว่าเราควรที่จะเปิดในส่วนของไลเตอร์ดีไหมนะครับ แต่เขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากเลยนะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับเข้าใจง่ายนะครับไม่ได้เข้าใจยากเลยแต่ว่า ก็อย่างที่บอกครับว่าความต้องการค่า stun มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ ในตอนนี้นะ ใน patch ปัจจุบันตอนนี้การ stun monster เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ เฉยๆมากนะครับเพราะว่าการ parry หรือการใช้ตัว Assault จากพวกตัวกายภาพอะไรพวกนี้ก็ส่งผลให้มีค่า stun สูงอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย พวกตัวละครอย่างเช่นพวกซีซ่าหรือพวกตัวละครพวกอย่างเช่น ตัวละครอะไรก็ได้ที่เป็นตัวพวกสายจู่โจม จู่โจมหรือกายภาพครับเขาก็ทำให้ทีมเราเนี่ยตีค่า dis ได้แรงขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้ monster ล้มแต่ว่าแค่มันล้มไม่นานเท่าไลเตอร์แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าไลเตอร์เนี่ยมันทำให้มอนล้มนานจริงนะครับ นานไม่นานนะโอ้โหนานเหมือนนอนเลย บวกไป3วินะครับเยอะมากเลยนะเพราะว่า monster บางตัวเนี่ยเรา stun ได้แค่ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับการที่ไลเตอร์บวกให้อีก3เนี่ยมันหมายความว่าบวกไปอีก 100% เลยนะล้ม6วินี่คือตีได้หลายฮิตมากนะครับ โอ้โห ตีหลายฮิตจริงๆนะฮะโอเคนะครับเราบทวิเคราะห์วันนี้นะครับก็คงเอาไว้ประมาณนี้และกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ